คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดอีอี
สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะส้มซ่าพาปั่นวันนี้นะคะเรากลับมากับอาแปะนอนกินอีกแล้วนะคะกลับมาหาอาแปะนอนกลางวันนะคะรอบที่แล้วเราเบ็ดเลขคู่ใช่ไหม มาวันนี้เบ็ดเลขคี่ค่ะทุน 3,000 นอนๆ ไปเลยค่ะ30นะคะ เจมาก่อนเลยจ้า160ค่ะ เป็นเลขคี่มาก่อนเลยนะคะคู่มาแล้วคี่ต้องมานะคู่คี่นะคะ สีสมอนจ้า ประทงประทัดนะคะ72 บาทครับ ลงอาวายค่ะคิวค่ะยังไง10ไม้ไม่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย คือสิมักเนาะเจนี่เนาะกับประทัดนี่เนาะกระโพงนี่เนาะ ออกพรรษาค่ะต้อนรับวันออกพรรษาพรรเสอค่ะวันนี้ มาซะหน่อยนะคะ ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า เรียบร้อยเบ็ด เรียบร้อยค่ะ มาค่ะ เรียบร้อยค่ะเข้ามาแล้วค่ะ เลขคู่เอ้ยเลขคี่นะ มาค่ะ ขี้เอ่ยอะไรเอ่ยนะคะเบ็ดเล็กขี้ค่ะ30นะคะ เอาละเอาละ ไปค่ะ12ชิวเฉียดเอาเลยเริ่ม เดี๋ยวมันจะไม่ได้12 12เนี่ยไปค่ะคูณ12มาก่อนเลย นะครับ นะครับโอ้ คือเกลือแท้ ออกพรรษาได้นี่ กระโพกโอ้ยติดได้จุกกระโพกเด้อ ป้าคือเกลือแท้ ป้า ด เอา อย่างอู อย่างเหี้ย อาแปะอ๋อ อย่างใจร้ายป้า ด อย่าว่าเถอะ ป้าดโคตรขี้งกอ๋อ หาวเงยวะ อะไรวะ100 กว่าบาทหาวเงยวะ ออกพรรษานี่จุยกระโพกใส่เด้อ รู้จักไหมกระโพกอะนะคะ ป้าขี่แหะขี่ลายอีหลีอ๋อ โอ้ยเนาะ ทุเรศมาก ทุเรศที่สุดโอ้ย ฉันละเงิด ฉันงงว่ะ ฉันงงว่ะหล่อน มาให้แก้ตัวดู แก้ตัวไหมโอ้อหย่างวะ ป้าศูนย์ ศูนย์อีหลีป้าด หามันนี่ ไปเลย6 5 4 3 2 1ตูมนะจุกกระปุกใส่เลยอาแปะนี่ ขี้ไล่เหลียว นี่เต็มกระดาน300อุตส่าห์แบบป้าดว่ะ เจต่ออะ เคต่อสวย อู้สวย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 360สวยสวย โอ้โห ขี้ไล่เหลียวแล้วก็ไม่นอนมาด้วยนะ แม้แต่หัวยังไม่โผล่มาให้เห็นนะอาแปะโอ้ย ได้ไหมเอา10มาไม่เข้า เอาชิงชาบค่ะ270ก็ได้อยู่ ปาค่ะปาวินกี่ตัววายสะ ใส่มาอีก ใส่มาอีกนี่แน่ใส่มาอีก339ค่ะ อ้าวเรียบร้อยเอาไหนอ๋อเอ้ย138 บาท ลงมาได้ไหมเอ้ย คิงค่ะ คิงออฟตะแปะค่ะ10มาต่อค่ะ โอ้10ค่ะ โอ้โห เจ ยังไง เอยังไง โอ้โห เจต่อค่ะ หรือว่า bet 30อันนี้ไม่ work หรือว่า30ไม่ work หรือเปล่า 50ดีไหมเอ้าก็มักด้วยกันเหรอเนี่ย มักหน่อยแท้24ครับผม ไป50ไปเลย50อุ้ยเนี่ยเห็นไหมล่ะ50อีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับพี่ครับ พี่ครับเอาไงครับ คูณ10ค่ะหมุนฟรีเอากี่ครั้ง คูณกี่คูณเอา ไปเหมือนเดิม12 12เป็น24ค่ะ ไป แก้ตัว ว่าได้นี่เลิกเลย จังสีได้ไหมหรอ มาต่อหน่อยนะคะ โอ้ 1,600มาแล้วค่ะ ต่อมา รางวัลก้อนโตโตจ้า 1,620 บาทค่ะแปะยิ้มมาเลยกูยิ้มด้วยค่ะ กำไรมาแล้ว 2,100 กำไรมาเรียบร้อยแล้วจ้าอีก7ครั้งยังไง เอาโลดสู เห็นยังก็เห็นโหลดปกติ360ครับ โอ้จะนอนมาบ้างไหมเนาะเนี่ยเนาะ120ครับ3ครั้งสุดท้ายตุ้มตุ้มหน่อยตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มเลยตุ้ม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  ตุ้มตุ้มหน่อย โอ้โหครั้งสุดท้ายเป็นไง ว่าไงแปะอ้าวไม่ได้ ได้แค่นี้ค่ะ 2,820 บาท ดีกว่าได้100กว่าบาทละนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะทุกคนนะคะกำไรมา 2,800 ค่ะ เลิศอยู่ นะคะวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ส้มซ่าพาปั่นด้วยเนี่ย ขอบคุณทุกการดูนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วลิงก์ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมค่ะสวัสดีค่ะ